สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ ที่นี่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีค่ะ นี่เป็นดอกคุณนายตื่นสายนะคะ บานสะพรั่งเลยอ้อลืมไป Happy Valentine Day สำหรับทุกๆคนด้วยนะคะ ถือว่าเอาดอกไม้มาฝากในวันวาเลนไทน์ก็แล้วกันเนาะที่บ้านเราเนี่ยไม่มีดอกกุหลาบเนาะมีแต่คุณนายตื่นสายสีสวยๆนะคะ ส่งมาสร้างความสุขให้กับเพื่อนๆนะคะ ทุกๆคนเลยนะคะ มีความหวังดีมาให้ มีความสุขมาให้นะคะ นี่อยากให้ทุกๆคนนะคะ มีความรักที่ดีนะคะ มีความสุขกับสิ่งที่ทำอยู่ในทุกๆวันเลยนะคะ นี่เป็นดอกคุณนายตื่นสายสีสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้เป็นดอก ชื่อเขาคือยุ่งเรียกว่าสลิมนะคะ เพราะว่าดอกหนึ่งเนี่ยเขาจะเปลี่ยนไปได้หลายสี น่ารักมากๆเลยค่ะ อันนั้นเป็น หวานน้ำอบนะคะ ติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ สั่งซื้อดอกไม้ก็ทักกันเข้ามานะคะ ที่ LINE @yung เบอร์โทรศัพท์ 081-400-7137 ค่ะ วันนี้ยุ่งลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ